โลโล10บ้านที่ปล้นยากที่สุดใน Brookhaven ถ้าใครชื่นชอบบ้านหลังไหนก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีบ้านหลังไหนบ้างที่ปล้นยากนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องบ้านที่ปล้นยากนะท่านผู้ชมมันอาจจะง่ายสำหรับบางคนเว้ยแต่บ้านที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันปล้นยากนะก่อนจะไปดูขออะไรหน่อยได้ไหมนิดนึงท่านผู้ชมขออะไรหน่อยกดไลค์หน่อยได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามีบ้านหลังไหนกันบ้างบ้านหลังแรกนะท่านผู้ชมนี่เรามา spawn บ้านก่อนเลื่อนลงมาเป็นบ้าน นี่นะผมจะเรียกว่าบ้านแฮกเกอร์นะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ก็ปล้นยากระดับหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าน่าจะยากเกือบที่สุดหรือเปล่าวะ นี่หากเราจะปล้นบ้านคนอื่นนะท่านผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องเข้าทางนี้เลยเว้ย เราไม่จำเป็นต้องเข้าทางนี้นะเรามาเข้าด้านนี้ก็ได้แต่มันจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะการปล้นบ้านหลังนี้นี่ลงมาทางนี้ ลงไปดี มันไม่ลงวะ นี่ไงลงไปแล้ว อ๋อนี่ไงลงมาแล้วนี่ แล้วหลังจากนั้นให้เราเข้ามาลิฟต์ตรงนี้เปิดเข้าไป กดกระดิ่งก่อนเริ่มแรกถ้าไม่มีใครมาเปิดแล้วก็เข้าไปเลยถ้าเขาไม่ล็อกไว้ถ้าเขาล็อกไว้เราก็ใช้ถุงนอนสอดเข้ามา เราก็มาตรงลิฟต์ มันจะปล้นยากไงนะผู้ชมดูดิการลงมันก็ซับซ้อนนะโอกาสที่เราจะไม่เจอตู้เซฟนี่ก็โอ้โหก็น่าจะมีเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวแบบเห็นไหมมันจะมีช่องอะไรต่างๆเห็นไหม นี่มันจะมีช่องอะไรพวกเนี้ย นี่เราสามารถโดดเข้าไปในช่องได้ตรงไหนมันมีช่องท่านผู้ชมมันก็จะเสียเวลาหาช่องนะก็ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะจำไม่ได้ไงว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอย่างเช่นผมตอนนี้ผมก็จำไม่ได้เว้ย ผมก็ต้องหาทางเข้าเห็นไหมนี่เราก็ต้องมาเดินเขาวงกตนี่เองนะ ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหม เราต้องเดินเลาะนั่นนู่นนี่นะท่านผู้ชม กว่าจะหาทางได้ใช่ไหมมันต้องไปปล้นอีกช่องหนึ่งหรือเปล่า นี่ถ้ามาทางนี้ก็เรียบร้อย มันอยู่ไหนวะตู้เซฟเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวผมขอทะลุมานี่แป๊บนึง ดูไปแถวนี้ปะวะผมหาทางเข้าไม่เจอ เข้าทางไมโครเวฟโอเคผมรู้ทางมาแล้วท่านผู้ชมนี่เข้าไปใกล้ๆตรงตู้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะตู้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยกระโดดเข้าไป นี่แล้วก็ตรงไปให้สุดเลย แล้วก็วางถุงนอนนะตรงไปสุดวางถุงนอนแล้วก็นอนเห็นไหมมันจะทะลุอีกช่องหนึ่งเว้ยแล้วเราก็กระโดดลงมาแล้วเราก็เดินตรงไปเห็นไหมเราก็จะเจอกับตู้เซฟ นี่แล้วก็สามารถ ระเบิดมันได้แล้วเราก็สามารถหยิบเงินได้เห็นไหม โอ้โหบ้านหลังนี้บอกเลยดูดิ ซับซ้อนมากเราต้องใส่ถุงนอนนั่นนู่นนี่นะแต่ถ้าตอนออกเราก็วาร์ปออกก็ทุกอย่างก็จบเลยประมาณนั้นถือว่าบ้านหลังนี้น่าจะปล้นยากระดับต้นๆเลยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ผมยังหาไม่เจอเลยผมจำตำแหน่งไม่ได้เราจะมาดูบ้านหลังต่อมานะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมอาจจะพูดว่าเอ้าพี่มันปล้นไม่ยากเลยมันเข้าได้แบบง่ายเลยก็คือบ้านหลังนี้นะบ้านยูทูบเบอร์ บ้านยูทูบเบอร์ปล้นยากยังไงนะท่านผู้ชมก็คือบ้านหลังนี้นะถ้าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านเว้ยเราจะไม่มีสิทธิ์หลบสายตาคนในบ้านได้เลยเพราะว่า บ้านหลังนี้มันไม่มีห้องพูดง่ายๆมันจะมีแต่ห้องน้ำเว้ย เราเดินเข้ามาเราก็จะสามารถปล้นได้แบบง่ายดายนะท่านผู้ชมนี่เราก็จะสามารถใช้ถุงนอนสอดเข้าประตูนี้หรือยังไงก็ได้นี่เห็นไหม ถ้าเจ้าของบ้านเล่นคอมหรือทำอะไรอยู่นี่เราก็สามารถปล้นได้ง่ายนะแต่ถ้าเจ้าของบ้านอยู่โซนนั่ง โซนรับแขกนี่นั่งชิวๆนี่แล้วก็ไม่สามารถหลบตาเจ้าของบ้านได้ คนบ้านหลังนี้ก็ง่ายๆนะให้โดดเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาเลยเห็นไหม เราก็จะเจอกับตู้เซฟ เดินเข้ามาตรงนี้นะนี่โดดเข้าไปตรงนี้เลยตรงชั้นวางนี่เห็นไหม ก็เดินตรงเข้าไปแบบนี้เห็นไหม มันจะปล้นยากก็แค่แบบมันจะหลบสายตาเจ้าของบ้านยากอะไรประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมที่ผมมาพูดให้ฟังประมาณนี้แหละหลบตาเจ้าของบ้านยากไปเลยจะไปดูหลังต่อไปกันเลยปล้นง่ายแต่หลบตาเจ้าของบ้านยากต่อมานะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชม อาจจะเคยเล่นหรือเปล่าผมไม่เคย spawn เลยนะไม่ค่อยได้ spawn เลยพูดง่ายๆจะว่าไม่เคยก็ไม่ใช่เพราะว่าผมก็เคยอยู่ก็คือบ้านเรือดำน้ำ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังที่ปล้นยาก หลังหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ หากเจ้าของบ้านล็อกบ้านไว้นี่เราแทบจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปข้างในได้เลยหรือเปล่าวะถ้าเราใช้ถุงนอนเข้าแถวนี้ได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาลองสมมติว่าเจ้าของบ้านล็อกบ้านไว้เราจะเจ้าของบ้านล็อกบ้านไว้เราจะเข้าบ้านหลังนี้ได้ไงวะวางถุงนอนก็ไม่ได้นะที่วางถุงนอนไม่ได้ ถ้าเราจะปล้นงั้นเหรอเราต้องเดินเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ต้องหาทางเข้าตรงนี้ให้ได้ถ้าเจ้าของบ้านเขาเปิดไว้แต่ถ้าเขาล็อกไว้ล่ะ ถ้าเขาล็อกไว้เหมือนฝาตรงนี้มันจะปิดเลยเว้ยนี่เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลย แต่ถ้าเปิดกุญแจออกเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เรากระโดดลงไปเลย พอกระโดดลงไปเสร็จ ที่ปล้นไม่ใช่ชั้นนี้นะท่านผู้ชม ลงไปอีกชั้นหนึ่งนี่เห็นไหม โอ้พอลงไปอีกเราต้องหาห้องที่มีกล่องไว้ท่านผู้ชมในห้องนี้ ที่มีลังแล้วก็กระโดดแทรกเข้าลังอันที่มีลังสีส้มนี่นะ กระโดดเข้าไปแล้วมันก็จะยุบลงไป ใช่ไหมนี่ไง แล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าปล้นยากระดับหนึ่งนะพูดง่ายๆถ้าเจ้าของบ้านล็อกบ้านนะก็คือ น่าจะหมดสิทธิ์เลยประมาณนั้นแหละสำหรับการปล้นบ้านหลังนี้ก็ ถือว่าท้าทายดีเหมือนกันนะสำหรับคนชอบปล้นอะไรประมาณนั้น ถือว่ายากอยู่นะบ้านหลังต่อมาเดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านอันนี้นะท่านผู้ชมบ้าน game pass 799 Robux นะท่านผู้ชมก็คือถ้าใครเห็นใน map นี้อย่าคิดที่จะไปปล้นบ้านหลังนี้เลยผมบอกไว้ก่อน บ้านหลังนี้คือปล้นโคตรยากเป็นบ้านฐานทัพนี่นะ ฐานทัพทหารหรือฐานทัพโจรวะ <laughs> ผมจะเรียกว่าฐานทัพทหารแล้วกันใกล้ๆโรงแรมนี่นะกด spawn ออกมาถ้าใครมีถ้าใครอยากไปปล้นบ้านหลังนี้คิดให้ดีนะบอกเลยบ้านหลังนี้ปล้นยาก เพราะว่าทางเข้ามันซับซ้อน เดี๋ยวรอบ้านโหลดแป๊บนึงโหลดแบบนานบ้านมันหลังใหญ่ นี่เราต้องผ่านประตูตรงนี้ไปให้ได้เว้ยถ้าหากว่าเราไม่ใช่เจ้าของบ้านเราสามารถทำแบบนี้ได้ปะวะ ว่าเอาถุงนอนสอดเข้าตรงนี้ก็ได้เห็นไหม นี่คือด่านที่หนึ่งนะที่เราต้องผ่านมาให้ได้ด่านที่สองต่อไปเราก็ต้องเข้าไปประตูบ้านหลังนี้ มันใช้เวลานานนะผู้ชม แล้วไหนต้องมาขึ้นบันไดนี่อีก ถ้าโดนเจ้าของบ้านจับได้นี่ก็เรียบร้อยนะ แต่สูตรของมันปล้นง่ายๆนะท่านผู้ชมมันจะยากแค่ตอนเข้าเท่านั้นแหละเพราะว่าเผื่อเจ้าของบ้านเขา มียามเฝ้าหน้าประตูอะไรหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าบ้านก็เป็นฐานทัพสมมติ มันก็ถือว่าเข้ายากนิดนึงนะนี่ เราก็ต้องมานั่งเก้าอี้ที่มีกระดาษนี่ก่อนนะเริ่มแรกถ้าใครไม่รู้อาจจะไปนั่งตัวอื่นไงนี่แหละคือสูตรในการปล้นยาก อาจจะไปนั่งตัวอื่นถ้าเรานั่งเก้าอี้นะพูดง่ายๆนะ เรามาตรงกลางโต๊ะเว้ยเราจะทะลุไปหาตู้เซฟเลยนะรอดูดินะเห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องนั่งเก้าอี้ก่อนหรือเปล่านี่แล้วเราก็จะได้เงินอะไรประมาณนั้นสำหรับบ้านหลังนี้ถือว่าปล้นยากนะสำหรับใครไม่รู้ว่านั่งเก้าอี้ตัวไหนไง นี่ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วก็การเดินทางเข้าบ้านก็น่าจะใช้เวลานานเพราะว่ามันประตูกับบ้านอยู่ที่ห่างกันมาก แล้วก็การนั่งเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้ที่มีกระดาษนะท่านผู้ชม มันก็จะสามารถปล้นบ้านหลังนี้ได้แบบง่ายดายอะไรประมาณนั้นถ้าเราหลบสายตาคนในบ้านนี้ได้นะส่วนมากคนสปอนบ้านแนวใหญ่ๆแบบนี้ส่วนมากจะมีหลายคนเลยอันนี้ก็เป็นอีก ทางหนึ่งนะที่จะเข้าบ้านได้ยากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น บ้านหลังต่อมานะท่านผู้ชมเป็นบ้าน game pass นะเป็นบ้านรังผึ้งแบบนี้ผมจะเรียกว่ารังผึ้งหรือรังมดวะบ้านหลังนี้นะเว้ยมันปล้นยากยังไงเหรอพี่ผมปล้นง่ายๆเองก็ใช่อยู่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ผมก็ว่าบ้านหลังนี้มันปล้นง่ายเหมือนกันที่แรก สมมติว่าบ้านหลังนี้อยู่แบบครอบครัวหรืออยู่แบบคนเดียวหรืออยู่แบบอะไรก็ช่างสมมติว่าถ้ามีคนอยู่ด้านนี้คุณหมดสิทธิ์ขึ้นบ้านเลยนะเว้ย นี่ ก็จะเห็นคุณทันทีเลยแล้วมีโอกาสแบนสูงมาก หรือเราจะอาจจะใช้บันไดแอบปีนขึ้นนี้แล้วก็ไป ใช้ถุงนอนต่อเข้าไปอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าวิธีนี้ก็ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราจะเข้าบ้านหลังนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ เราต้องเดินเข้าไปห้องสุดท้ายเลยนะเดินไปแบบนี้เห็นไหมมันผมเนี่ย เดินไปห้องสุดท้ายเลยนะเว้ยแล้วก็กว่าจะเจอตู้เซฟแล้วก็โอ้โหโคตรลึกอ่ะดูดิดูดิ ขึ้นไปแบบเนี้ย เนี่ยจะลงมาถึงห้องสุดท้ายที่ไม่มีทางไปต่อแล้ว ให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาประตูนี่เห็นไหมแล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟ นี่ ก็ถือว่ายากอยู่นะถ้าเราใช้ถุงนอนกว่าเราจะมาถึงชั้นนี้ทำไงวะ เดี๋ยวผมลองออกไปดูดิ มันอยู่ชั้นบนสุดเลยนะเว้ย โอ้แล้วกว่าเราจะมาถึงเนาะนี่เห็นไหมกว่าเราจะมาถึงตรงนี้โอ้โหก็ถือว่าใช้เวลาเดินทางเท่ากันเลยท่านผู้ชมไหนจะต้องใช้ถุงนอนอีกนะเพื่อ ที่จะสอดเข้ามาในห้องนี้ก็ถือว่า ใช้เวลานานอยู่นะเพราะว่าบ้านมันเป็นแบบมันวนๆขึ้นไง มันวนๆขึ้นไปข้างบนสุดนะตู้เซฟก็อยู่บนสุดเว้ยก็ถือว่าเสียเวลาในการปล้นอยู่นะ ถ้าปล้นไม่ได้นี่ก็เสีย self ไปเลยอะไรประมาณนั้นฉันโดนแบน <laughs> ถ้าคนอยู่หน้าบ้านอีกโอ้โหก็เข้ายากถ้าแอบเข้าเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรมาเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังต่อมาก็คือบ้านนี้จะออกแปลกๆนะบ้านบังเกอร์นี่บ้านบังเกอร์แล้วเห็นบ้านแบบโทรมๆเป็นบังเกอร์โทรมๆแบบนี้ปล้นยากนะเว้ยบอกเลยแต่ข้อดีของการปล้นบ้านหลังนี้ก็คือเจ้าของบ้านจะไม่เห็นเรานะถ้าเราแอบเข้าบ้านได้เพราะว่ามันมีที่หลบหลายที่ดูดิ นี่สมมติว่าเรามาหลบตรงนี้เจ้าของบ้านก็ไม่เห็นเห็นไหมดูดิอยู่แค่นี้ <laughs> การปล้นบ้านหลังนี้นะบางคนอาจจะบอกเอ้ยมันปล้นยังไงวะพี่บางคนอาจจะไม่รู้ไงบางคนอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ นี่ถ้าเราปล้นบ้านหลังนี้นะเราต้องมานั่งห้องน้ำก่อนไว้นั่งประมาณ5 วิหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมจะลองนับ1 2 3 4 5พอนั่งเสร็จนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเดินมาตรงต้นไม้แถวนี้เว้ยนี่แล้วมันก็จะมีที่ที่หนึ่งมันจะยุบลงไปเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะยุบลงไปเว้ย นี่เห็นไหม สักพักประตูมันจะปิดเว้ยแล้วต้องมานั่งใหม่นั่งประมาณ5 วิหรือ3-4 วิอะไรก็ได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ มาตรงนี้ใหม่มันก็จะเปิด นี่แล้วเราก็เจอกับตู้เซฟแล้วก็จะได้เงิน ถ้าเราจะขึ้นแล้วกดปุ่มขาวนี่ป่าวะ กดปุ่มขาวๆแล้วก็ปีนขึ้นได้เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น บ้านนี้ปล้นยากนิดนึงนะบางทีอาจจะไม่เห็นห้องน้ำไง บางคนอาจจะเข้าใจผิดบ้างแหละนี่อาจจะมาห้องนี้เอ้าแล้วห้องน้ำอยู่ไหนอะไรประมาณนั้นจริงๆห้องน้ำมันอยู่มุมสุดเลยนะ เข้ามาแล้วมันจะมุมขวาสุดของบ้านเลยอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็จะสามารถมาปล้นได้แบบง่ายดายอะไรประมาณนั้น นี่โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าปล้นยากอยู่นะนั่งส้วมเอานะ <laughs> ถือว่าเป็นบ้านที่แปลกหลังนึงนะในการเปิดหาตู้เซฟถือว่าแปลกต่อมาบ้านหลังนี้หลายๆคนอาจจะไม่ชอบปล้นเลยก็ได้โดยเฉพาะผมก็ไม่ค่อยอยากปล้นบ้านหลังนี้ก็คือบ้านผมจะเรียกว่าเป็นบ้านธรรมชาตินะเป็นบ้านตกแต่ง แบบกระจกนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นบ้านธรรมชาติอันนี้เป็นบ้านฟรีนะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ตู้เซฟมันอยู่โคตรลึกเลยนะแบบทางเข้าก็โอ้โหลำบากตากตำเหลือเกินนี่เป็นบ้านแนวนี้นะถือว่าเป็นบ้านที่ตกแต่งสวยนะดูล้ำสมัยมากมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยแต่ถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะแบบนี้เป็นกระจกเนี่ย แต่ถ้าติดแอร์ข้างในมันก็จะน่าจะเย็นอยู่นะแต่แบบกระจกไฟมันอะไรนะแสงอาทิตย์สาดส่องไงมันจะรวมความร้อนเข้าบ้านเราอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมพูดถึงถ้าเป็นบ้านในชีวิตจริงนะแต่ถ้าติดแอร์ก็น่าจะเย็นนะ <laughs> นี่อย่างแรกให้เราเดินเข้าประตูไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วให้เรามาตรงเห็นไม้ตรงนี้ไหมเนี่ยเราไต่อยู่ให้เราโดดลงไปทางซ้ายมือ ทางไปตู้เซฟนะ แล้วท่านผู้ชมก็มุดเข้าตรงนี้เลยเนี่ย นี่มันเหมือนมันจะเป็นขีดอะไรให้เราเนี่ยเห็นไหมขีดตรงนี้ให้เรามุดเข้าไปตรงนี้เลย นี่ พอมุดเข้ามาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้เลยนะเว้ย เห็นปะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่มุดเข้าไปปั๊บ เดินชนกำแพงสีเทา แล้วก็หันมาทางซ้ายแล้วก็เดินตรงตามต้นไม้นี่ไปเลย เดินตรงเสร็จ ให้เรามุดมุด มุดมุดด้านที่เป็นสีเขียวนะไม่ใช่ด้านที่เป็นสีเทานะ นี่อันนี้ด้านนี้จะเป็นสีเทาด้านนี้จะเป็นสีเขียวใช่ไหมให้เรามุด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 หาช่องแป๊บนึง เนี่ย พอมุดเสร็จ ผมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวมันเริ่มจะมัวแล้วมุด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 เข้าไป อ๋อมุดเสร็จมันจะเป็นทางว่ายน้ำไปอีกเห็นไหมท่านผู้ชมดูดิ แล้วเราก็จะมาเจอกับตู้เซฟท่านผู้ชมอาจจะดูงงนะ งงปะ บางคนอาจจะไม่รู้อาจจะงงนะเอาใหม่นะนี่เห็นไหมทางว่ายน้ำเดี๋ยวผมจะพาทำใหม่อันนี้เผื่อมือใหม่ยังไม่รู้นะว่ายน้ำเขาตรงช่องนี้ปั๊บว่ายเสร็จเลี้ยวซ้าย แล้วก็มามุดแถวเนี้ยมุดสีเขียวตรงต้นไม้ต้นสุดท้ายหรือเปล่าพูดง่ายๆ นี่แล้วมันก็จะเป็นน้ำ แล้วก็ว่ายไปเลย ทำไมมันว่ายไม่ไปมันนี่ไงว่ายไปแล้วแล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟ โอเคประมาณนี้นะ คือว่าซับซ้อนนิดนึงมันจะดูแปลกๆหน่อย ทางเข้าดูดิโอ้โหก็จะหาทางเข้าได้โอ้โหก็จะมาทะลุนี่ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากเหมือนกันแหละโอเคประมาณนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังต่อมานะท่านผู้ชมสำหรับวัยรุ่นสงครามน่าจะชอบน่าดูเป็นบ้านฐานทัพขนาดเล็กนะท่านผู้ชมเป็นบ้านฟรีบ้านแล้วบ้านมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเป็นบ้านหน้าตาแบบนี้โอเคสปอนมาเลย บ้านหลังนี้มันปล้นยากยังไงก็คือทางเข้ามันจะแปลกๆหน่อยนะบางคนอาจจะลืมนะโดยเฉพาะผมก็ยังลืมเลยบางที ผมก็เลยให้ติดอันดับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ปล้นยากอะไรประมาณนั้น อย่างแรก ถ้าประตูไม่เปิดนะ เราก็ต้องใช้ถุงนอนใช่ไหม แล้วก็จะเดินเข้าประตูไปโอ้โหหลายประตู แล้วเราก็กระโดดลงไปในรูนี่กระโดดลงไปใต้ดินอีกทีหนึ่ง พอกระโดดลงไปเสร็จใช่ไหมนี่ท่านผู้ชมเห็นช่องที่มีปืนไหมแล้วก็ตรงไปทางที่มีปืน แล้วก็ตรงมานี่นี่แล้วท่านผู้ชมจะเห็น จรวดขีปนาวุธ2อันนี่ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้แล้วก็โดดเข้าไปตรงนี้หรือเปล่า นี่ โดดขึ้นมาอันนี้เลยนะ เห็นไหมนี่ โดดมาเสร็จนะท่านผู้ชมก็จะเจอห้องแบบเนี้ย แล้วก็เดินขึ้นไปตรงช่องเล็กๆอีก แล้วก็มาเดินตรงที่ปล่อยจรวดนี่ ท่านผู้ชมเห็นอันคู่ปะ แล้วผู้ชมก็ต้องเดินหน้าไปอีกนะเว้ย เนี่ยแล้วก็กระโดดแล้วก็จะเจอกับตู้เซฟถือว่าโคตรซับซ้อนเลยนะ ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากหลังหนึ่งเหมือนกันแหละสำหรับผมนะตอนออกถ้าเราไม่วาร์ปออกเราก็ออกทางเดิมนี่โอ้โหมันวนหลายรอบเลยกันดูดิ ดูดิกระโดดลง กระโดดลงมา ทางออกอยู่ทางไหน เป็นกรรมจำทางออกไม่ได้วาร์ปออกเลย ไหนเอาใหม่ดิเห็นจรวด กระโดดเข้ามา เดินเข้ามา อ๋อ มันจะกระโดดจากนี่แล้วก็เดินมานี่แล้วก็อ้อมขึ้นนี่อ้อมมานี่แล้วก็เข้านี่ โอ้โหถือว่าซับซ้อนนิดหนึ่งนะก็ใครจำได้ก็นี่แหละประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้นะเมื่อกี้ผมซ้อมอยู่หลายรอบผมก็จะมาอัด <laughs> ต่อมาบ้านหลังนี้นะผู้เล่นใหม่หลายๆคนหรือผู้เล่นเก่าน่าจะรู้แล้วมั้งเป็นบ้านไร่ผมจะเรียกว่าบ้านไร่บ้านเกษตรของเราแล้วกันเศรษฐกิจพอเพียงใน Brookhaven ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกม้าไม่ใช่ละ <laughs> ม้าเขาเลี้ยงเอาไม่ได้ปลูก บ้านหลังนี้นะตู้เซฟบางคนอาจจะไม่รู้เลยนะแต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยผมนึกว่ามันมีในบ้านเว้ยที่ไหนได้ตู้เซฟมันอยู่ ใต้นี้ลงไปนะท่านผู้ชมอย่างแรกให้เรากดเอาพลั่วตรงนี้ก่อนพลั่วนะ แล้วเราก็ กดให้มันเป็นท่าตักแบบเนี้ยแล้วท่านผู้ชมไปยืนอยู่ใต้แท้งน้ำเว้ย เนี่ยวิธีปล้น ถือว่าไม่ยากไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่มันก็ยากแหละสำหรับคนไม่รู้ ดูดิเนี่ยแล้วมันก็จะยุบลงมา เราก็จะ เปิดได้เงิน แบบชิวๆ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำทางขึ้นมาทำไมนะผู้ชมมันขึ้นไปไม่ได้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ไงอาจจะไปขุดพั่วแบบมาขุดตรงเนี้ยมันจะไม่ยุบลงไปเลยนะเว้ยเราต้องขุดใต้แทงน้ำเท่านั้นนะ เหมือนอารมณ์แบบขุดหาตู้เซฟอย่างนี้หรือเปล่าวะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูดิมันไม่ยุบลงไปเลยนะเว้ย เราต้องขุดใต้แทงน้ำเท่านั้นโอเคประมาณนี้บ้านหลังนี้ จัดไป ต่อมานะท่านผู้ชมเป็นบ้าน game pass ว่าอยู่ไหนเป็นบ้านกระจกทรงสูงของเรานี่ โอ้พี่บ้านหลังนี้มันปล้นง่ายนะพี่ดูดีมองไปก็เห็นตู้เซฟเลยอะไรประมาณนั้นบางทีแบบอาจจะมองจากข้างนอกแล้วก็เห็นเพราะว่ามันเป็นบ้านกระจกมันปล้นยากยังไงนะผู้ชมเราต้องขึ้นไปถึงชั้นที่4เลยนะเราถึงจะเจอกับตู้เซฟเว้ยอารมณ์เหมือนบ้านลังมดที่ผมพาพูดไปแล้ว ดูดิถ้าเราเจอคนด้านล่างนี่ถ้าเจอเจ้าของบ้านนี่ อาจจะมีโอกาสโดนแบนนะท่านผู้ชมใช่ไหม เราต้องรีบขึ้นไปให้ได้เลยนะโอ้โหขึ้นไปดูดิก็จะไต่บันไดขึ้นไปดูดิ แต่ตอนลงสบายอยู่แล้วสบายอยู่แล้วนี่ ตอนขึ้นลำบากนะก็จะขึ้นไปโอ้โหเราต้องผ่านหลายห้องนะ แล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟแล้วเราก็จะ ได้เงินมาแบบชิวๆแต่ตอนขาขึ้นนะถ้ามีเจ้าของบ้านอยู่ด้านล่างอ่ะเราจะโอ้โหโอกาสโดนแบนส่วนมากคนจะแบนนะถ้ามีใครแอบเข้าบ้านแบบแปลกหน้าอะไรประมาณนั้น นี่แล้วเราก็จะปล้นได้แต่ก็ถือว่ายากหลายบ้านหลังนี้แต่มันปล้นง่ายแต่มันขึ้นยากเลยถ้าเราเจอเจ้าของบ้านอันนั้นแหละคือโอกาสที่เราจะโดนแบนถ้าไม่เจอเจ้าของบ้านก็ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นง่ายเหมือนกัน โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านที่ปล้นยากใน Brookhaven นะที่ผมรวบรวมมา10หลังถ้าใครว่าบ้านหลังไหนปล้นยากกว่านี้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วย มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายก็จะประมาณนี้นะบ้านที่ปล้นยาก แล้วครับผมบ๊ายบายไปเร็วไปเร็ว